กราบสวัสดีครับพี่น้อง เซฟซีแฟนช่องของทั้งช่องพ่อปู่นาคมหาลาภเบิดเปิดเลือเด้อขน่อยเด้อ เป็นจังไดแน่นอพากันกลับหัวเจ้าคนบ่นอ น่ะแมงวันมันคือหลายแท้ อยู่ใกล้บ่อขยะพี่น้องพากันกลับหัวในบ่นอพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นสลาด <laughs> ผู้เพิ่นสลาดจาก65เพิ่นกับปีนท้องเป็น95เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับพากันได้ ได้แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับพี่น้องได้และทำบุญจะได้มีทุนต่อเนาะพี่น้องเนาะซึ่งพ่อปู่นาคก็ มีคน ส่งจตุปัจจัยอามาท่อนกันไว้ละที่สิทำฐานพระ หลังปีใหม่ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพอเราคนถามมาว่าอยากได้เลขหมายเลขบัญชีพ่อปู่นาค ไปร่วมทำบุญ เป็นพร้อมเพย์เด้อพี่น้องเด้อหมายเลขโทรศัพท์พ่อปู่นาคล่ะพร้อมเพย์หมายเลขโทรศัพท์ได้แก่ 098 148 7826 เป็นพร้อมเพย์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อปู่นาค 098 148 7826 เห็น FC แฟนช่องถามมาหลายเนาะพี่น้องเนาะพ่อปู่นาคก็จังค่อยได้ส่งให้ คันบ่ถามพ่อปู่นาคก็บ่ส่งใครอยากร่วมทำบุญก็ร่วมเข้าในช่องทางนี้นะพี่น้องพร้อมเพย์นี่เด้อพี่น้องเด้อ 0981487826 พี่น้องได้แล้วทำบุญจะได้มีทุนต่อ เรื่องเลขเมื่อวานนี่ปีนท้องยังไงพี่น้องถ้าก็ดีใจอย่าผู้เพิ่นไปสลาว่าเลขพ่อปู่นาคนี่ มันสิมักเป็นจังซี่เลยล่ะ บางครั้งเพิ่นก็สิเป็นซี่กลับหัวกลับหางกันนี่ละ ผู้ลางคนก็วางสั่นเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำเด้อผู้เพิ่นขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นขึ้นได้ ซึ่งเมื่อวานนี่พ่อปู่นาคก็ได้ไปทำพิธีสู่ขวัญ ให้อีแม่เต่าอยู่ทางจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่มีเวลาใครได้ นั่นกับน้องถือว่าโค้งสุดท้ายไปแล้วก็คือจบไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เราก็มาตามต่อเลขลาวพัฒนา งวดประจำวันพุธที่ 17 เดือน ธันวาคม 2568 พี่น้อง พ่อปู่นาคมีแนวทางให้ จำไว้เด้อว่าพ่อปู่นาคให้แนวทาง แล้วก็บ่ได้บอกให้ผู้ใดไปซื้อ อย่าพากันด่ามา อันผู้ใดมักก็จังค่อยไปจัด อันผู้ใดขัดก็ผ่านไปหรือบ่มาเบิ่งซะเลยก็แฮ่งดี นะพ่อเป็นหยังตีมันสิบ่ได้ขวางหูขวางตาผู้เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ไปในทางที่บ่ดับบ่ดีเด้อพี่น้องพ่อปู่นาคก็ ให้มันผ่านไปแล้วล่ะบ่ได้ไปขึ้นอีหยังหลายแต่ว่าคันผู้ใดเข้ามาดีพ่อปู่นาคก็ ย่อมือสูดศอกผู้ใดเข้ามานั่นล่ะพ่อปู่นาคก็บอกออกไปแล้วก็คือจบไปอย่าให้เขาเห็นเฮาซะเฮาอย่าเห็นเขาซะเนาะพี่น้องเนาะเพียงแค่ปลาตัวเดียวอย่าเฮ็ดมันเอาขับของแล้วก็อย่าเฮ็ดให้น้ำมันขุ่นน้ำเขากำลังใสๆอยู่ก็อย่าเฮ็ดให้มันขุ่น เนาะพี่น้องเด้อพ่อปู่นาคบอก FC แฟนช่องเบิดสุผู้สุคนนั่นว่า ใครเป็นเอฟซีพ่อปู่นาคนะ ให้มาด้วยจิต ให้มาด้วยใจ พ่อปู่นาคห่างหายไปไม่นานมันก็กลับมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่มีช่องของพ่อปู่นาค จะไม่มีเลขอาจารย์ใดมาปล่อยโดยเด็ดขาดพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องไปคิดหลายว่า ช่องเดียวนี่จักปล่อยเลขผู้ใดเนี่ย อันนั้นเนี่ย บ่มี มีช่องเดียวปล่อยแต่เฉพาะเลขของเจ้าของเท่านั้นพี่น้อง ของผู้อื่นบ่เอาเข้ามาแกมแล้ว เพราะว่าบ่อยากให้พี่ให้น้องคิดหลาย แต่เลขของพ่อปู่นาคนี่ก็สี่ห้าตัว สามสี่ตัวนี่ก็พอแฮงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ไปพิจารณาพิจารณาซ่อม คำใดวาจาใดที่พ่อปู่นาคเว้าออกไป หรือแสดงบ่ถูกใจต้องตาก็ต้องขอกราบประทานอภัยเด้อ เพราะว่าบางครั้งอารมณ์คนเฮามันก็มีขึ้นมีลงแน่ แต่ว่าพ่อปู่นาคน่ะ พยายามปล่อยวาง ว่าแม่นเจ้าของเว้าอยู่ในศีลหมดตลอดอยู่เด้พี่น้องเนาะ เว้าอยู่ในศีลหมดตลอดอยู่ เฮ็ดนำทำตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่ คือจั่งเพิ่นกล่าวไว้ล่ะ สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อมารยาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอส่งใจไปชายแดนเด้อ ให้ลูกๆทหารหาญทั้งหลาย พี่น้องป้องปายทหารทั้งหลายก็ต้อง ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษาให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัย ก็คือพ่อปู่นาคว่าเวลาสาดน้ำใส่ไผมันก็ต้องเปียกทั้งสองฝ่าย เพียงแต่แค่ว่าฝ่ายไหนจะเสียน้อยปากน้อย เฮ้ย โอ้ย ไปละอีขาว โอ้ย เลี้ยงแม่ธรณีพี่น้อง สวดดวดคักอีหลีหมาแม่ลูกอ่อนตัวนี้ พุ้นไปกินขนมอยู่หน้าพระฐานแม่พุ้นละ โอ้ย เอา ทานมันไป จะแม่นมันคักหลาย แม่กูขวมซะเนาะ <laughs> เอา เข้ามาสู่ตัวเลขตัวเบอร์พี่น้อง เข้ามาสู่ตัวเลขตัวเบอร์นะพี่น้องเด้อ เข้ามาสู่ตัวเลขตัวเบอร์ เอากระดาษกับปากกามาจดเอาไว้ บอกแล้วว่าพ่อปู่นาคไม่มีกระดาษกับปากกาให้นะ มีแต่ปากเนี่ยให้พี่น้องเขาเอา วันนี้พ่อปู่นาคให้แนวทางลาวพัฒนา งวดประจำวันพุธที่ 17 เดือนธันวาคม 2567 ได้แก่หมายเลข ถ้าเลขสามตัวนะพี่น้องนะ ถ้าเลขสามตัวให้ 070 ให้ 070 นะพี่น้องนะ เลขสามตัว เลขสองตัวพี่น้องก็ไปตัด แล้วก็ฝากห้อยท้ายอีกตัวหนึ่งก็เลข 15 พี่น้องก็เล่น 70 07 00 แล้วก็ 15 ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ 00 70 15 พี่น้อง อันนี้แหละ คันเลขสามตัวพี่น้องก็ 070 แล้วก็ใส่ 15 ไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไผเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้เฮงๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยลาวพัฒนามื้อแลงไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา สบายดีครับ